ที่ร้านมีเต้าหู้ยี้ให้ด้วย มา เต้าหู้ยี้มันจะมันๆ น้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ฮะดู อย่างดีขี้ริ้ว กับน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ของเรา สูตรเด็ดลุยครับ นัวมาก ทั้งเอ็นทั้งเนื้อสามชั้น รวมๆไป พริกโคตรเผ็ด ลุยฮะ เนื้อติดมัน ผักกิลงผักกิริ้วพร้อม โหกรอบๆกรุบๆเลย มาผักกิริ้วก่อน เนื้อตุ๋นวัดทุ่งเศรษฐีนะฮะใกล้บ้านใหม่มากมาชิมหน่อยมีคนบอกว่าร้านนี้เด็ดมาลุยกันมาตักขึ้นมาเลยฮะ โอ้โหดูดูเนื้อสามชั้นคัดมาเรียบร้อยเลยเดี๋ยวโอ้โหเฮียรู้ใช่ไหมเอาถ้วยน้ำจิ้มมาให้บัลเริ่มเลยขอบคุณมากครับเฮียครับเอ้ยมัน
ใช่ ใช่ครับผม
ได้เลยค่ะ
มันเงี้ยอย่างดีโอ้ดีโอ้โหเอ็นเอ็นเอ็นเอาครับเอาครับเอ็น โอ้โห เอ็นแบบคัดบัลเริ่มเลยตัดชึบจับชึบจับอืม ขอบคุณข้น นี่ เฮ้ยร้านนี้ มีเป็นน้ำตกด้วย มาน้ำตกด้วยนะฮะลงไปแล้ว โอ้ย ไปลุยดีกว่าครับเต้าหู้ยี้มันจะมันๆอมอมหวานอมเปรี้ยวหน่อยอร่อย ใช้แทนน้ำส้มได้เลยแล้วก็พริกลงไปฮะ ช้อนหนึ่งนี่เป็นสูตรเต้าหู้ยี้บ้างเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว โอ้โห น้ำส้มนิดนึงนะฮะ เอา มา สูตรเต้าหู้ยี้ ลองดู เต้าหู้ยี้มันนัวมากเลยอ่ะร้านนี้ เนื้อหมกบัลเริ่ม เฮ้ย ดู พริกร้านนี้โคตรเผ็ดเลยพริกเผ็ดมากครับสุดยอด พริกโคตรเผ็ดเลยมาลุยฮะ อืม อร่อยมาก เนื้อหมกโคตรดีเลย ไปดูเอ็นดิ อือ วางบนข้าว พริกโคตรเผ็ด แต่น้ำจิ้มเต้าหู้ยี้แบบนี้ เฮ้ย เพิ่งเคยลองแรกเต้าหู้ยี้ใส่แล้วอร่อยมากเลยครับ อืม แล้วเนี่ย เนื้อสามชั้นมันมัน โอ้โห โคตรหิวใจเลยอ่ะลุยครับ อือ มันเนื้อโคตรหอมมาก เฮ้ย เลิศมาก ดู โอ้โหได้มันเนื้อแบบนี้ มีแรงไปทำงานเลยลุยครับ อืม ครับ ชามที่สองนะฮะจัดเต็มมานี่ มีบะหมี่เปาะด้วยร้านนี้โอ้โหร้านใหม่ร้านเด็ดใกล้บ้านเราชิมน้ำก่อนร้านนี้อร่อยมาก อืมโคตรเลิศแล้วนี่นะฮะน้ำที่ปรุงไว้ ราดลงไปเลย เพราะทีเด็ดของเขานะครับคือเต้าหู้ยี้ในขวดนี้ใส่ลงไปด้วยอร่อย อร่อยมากๆ เครื่องเครื่องต่างๆครบๆนี่สั่งแบบโคตรพิเศษไปเลยนะฮะ บะหมี่ป๊อก ดูดิ เส้นมันเต้นได้เด้งดึงดังดึงดังลุยครับ อืม โคตรอร่อยเลย โห เจออะพริกโคตรเผ็ดเป็นพริกเผาแบบพริกผัดเนี่ยเผ็ดมาก เลยครับ อืม เดี๋ยวนี้นะฮะ เนื้อหมักเนื้อหมัก โหเป็นหมกมา อย่างเลิศเลยอ่ะ โหเป็นชิ้นๆเลยมาเลยครับ อืม นุ่มมาก จัดเอ็นไป มาเป็นบ้องเลย เลยครับ อืม อร่อยมาก เอ็นดีดีจริงๆอ่ะเฮ้ยร้านนี้ ต้องมาบ่อยๆ ใกล้บ้านบ่ายข้าพเจ้ามากเลยฮะ เนื้อตุ๋นทุ่งเศรษฐีสุดยอดมาก โคตรเฉียบต้องมาซ้ำ